สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เรายังคงอยู่ในสาระเศรษฐศาสตร์ค่ะ และเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็ยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของสิทธิผู้บริโภคกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทราบความหมายของผู้บริโภคกันก่อนนะคะ ผู้บริโภคก็คือผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการซื้อสินค้าและบริการ ซึ่งสินค้าและบริการบางชนิดไม่มีคุณภาพ หรือบางชนิดมีราคาแพงเกินจริง ทำให้ผู้บริโภคได้รับความเดือดร้อน ดังนั้นผู้บริโภคจึงควรทราบสิทธิของตนเองในฐานะของผู้บริโภค เพื่อให้สามารถปฏิบัติตนในการเลือกซื้อสินค้า และการใช้สินค้าและบริการได้อย่างถูกต้องค่ะ สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภค พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งพระราชบัญญัตินี้นะคะ ได้ประกาศใช้ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2522 ค่ะ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค ได้บัญญัติสิทธิของผู้บริโภคที่ควรได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายไว้ 5 ประการนะคะ สิทธิข้อที่ 1 ก็คือสิทธิในการเลือกซื้อสินค้าและบริการอย่างอิสระ สิทธิในการเลือกซื้อสินค้าและบริการอย่างอิสระหมายถึง สิทธิที่จะเลือกสินค้าและบริการด้วยความสมัครใจของผู้บริโภค โดยปราศจากการชักจูงอันไม่เป็นธรรม สิทธิข้อที่ 2 ก็คือสิทธิในการได้รับข้อมูลข่าวสารจากการโฆษณา หรือการแสดงคุณภาพสินค้าและบริการอย่างถูกต้องและเพียงพอ การโฆษณาก็หมายถึงการเผยแพร่ หรือกระทำการไม่ว่าโดยวิธีการใดๆ ให้ประชาชนเห็นหรือรับทราบข้อความนั่นเองค่ะ สิทธิข้อนี้ก็จะหมายถึงสิทธิที่จะได้รับการโฆษณาหรือการแสดงสลากตามความเป็นจริง รวมถึงสิทธิที่จะได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าและบริการอย่างถูกต้องและเพียงพอ ที่จะทำให้ผู้บริโภคไม่หลงผิดในการเลือกซื้อสินค้าและบริการโดยไม่เป็นธรรมนั่นเองค่ะ สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคข้อที่ 3 ก็คือสิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ สิทธิข้อนี้ก็จะหมายถึงสิทธิที่จะได้รับสินค้าและบริการที่ปลอดภัย มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย หรือทรัพย์สิน ในกรณีที่ใช้ตามคำแนะนำหรือระมัดระวังตามสถานะของสินค้าและบริการแล้ว สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคข้อที่ 4 คือสิทธิที่จะได้รับการชดเชยความเสียหายเมื่อถูกละเมิด สิทธิข้อนี้ก็จะหมายถึงสิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองและชดเชยค่าเสียหายเมื่อมีการละเมิดสิทธิของผู้บริโภค สิทธิข้อที่ 5 ก็คือสิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา ในข้อนี้ก็จะหมายถึงสิทธิที่จะได้รับข้อสัญญาโดยไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบธุรกิจนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหน่วยงานที่ทำหน้าที่ดูแลและรับผิดชอบคุ้มครองผู้บริโภคมาฝากค่ะ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.จัดตั้งขึ้นเพื่อทำหน้าที่ดูแลและคุ้มครองผู้บริโภคที่ถูกละเมิดสิทธิ์ เพื่อให้ได้รับความปลอดภัยและความเป็นธรรมในการใช้สินค้าและบริการ นอกจากนี้ยังช่วยดำเนินคดีเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายแทนผู้บริโภค ตลอดจนเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลและคำแนะนำในการเลือกซื้อสินค้าและบริการค่ะ แล้ววันนี้เด็กๆก็อย่าลืมทำกิจกรรมท้ายบทนะคะ กิจกรรมเรื่องของสิทธิของผู้บริโภคนะคะ มีด้วยกัน2ข้อนะคะ เรามาดูข้อที่1ในหน้า 164 ให้นักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์ที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม ก็จะมีสถานการณ์มาให้4สถานการณ์นะคะ เด็กๆก็อ่านสถานการณ์แล้วก็ตอบคำถามด้านล่างนะคะว่าสถานการณ์ในแต่ละข้อตรงกับสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคข้อใดนะคะ ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ว่าสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคมีอยู่ด้วยกัน5ข้อ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการอย่างอิสระ สิทธิในการได้รับข้อมูลข่าวสารจากการโฆษณา หรือการแสดงคุณภาพของสินค้าและบริการอย่างถูกต้องและเพียงพอ สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ สิทธิที่จะได้รับการชดเชยความเสียหายเมื่อถูกละเมิด และสิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาค่ะ เด็กก็สามารถ ดูข้อมูลนะคะจากในหนังสือประกอบ หรือว่าจะย้อนกลับไปดูต้นคลิปก็ได้นะคะ แล้วก็มาตอบลงไปในสถานการณ์ทั้ง4สถานการณ์นะคะ ส่วนหน้าที่2นะคะ ก็คือหน้า165นะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างการปฏิบัติตนตามสิทธิของผู้บริโภคและเสนอแนวทางการรักษาผลประโยชน์ของตนเองในฐานะผู้บริโภคลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะ เด็กๆก็มาดูตัวอย่างคำตอบนะคะเด็กๆอาจจะตอบนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะเช่นการปฏิบัติตนตามสิทธิของผู้บริโภคเราควรจะทำยังไงแน่นอนเราก็ต้องมีการอ่านสลากของสินค้าและคำนึงถึงคุณภาพของสินค้าตลอดจน ราคานะคะว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ก่อนที่เราจะตัดสินใจ เนาะถ้าเราปฏิบัติตนตามสิทธิของผู้บริโภคตามนี้แนวทางการรักษาผลประโยชน์ของตนเองจะเป็นยังไง ก็ต้องมีการตรวจสอบสินค้าอย่างละเอียดนะคะก่อนที่จะเลือกซื้อสินค้าหรือบริการนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่3ในหน้า165นะคะนักเรียนสรุปประโยชน์ของการเรียนรู้เรื่องสิทธิ์ของผู้บริโภคลงในแผนภาพความคิด ก็จะมี ช่องว่างให้เด็กๆเติมคำตอบลงไปอยู่4ช่องนะคะเด็กๆก็สามารถเขียนลงได้เลยนะคะตามความคิดของตนเองได้เลยประโยชน์ของการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิของผู้บริโภคนะคะทำให้เรารู้อะไรบ้างเช่น รู้วิธีการป้องกันการถูกเอารัดเอาเปรียบจากการซื้อสินค้าและบริการ รู้วิธีการเรียกร้องค่าเสียหายจากการใช้สินค้าและบริการ รู้ว่าผู้บริโภคมีสิทธิ์อะไรบ้างตลอดจนช่วยให้สามารถเลือกซื้อสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ เด็กๆก็สามารถตอบได้นอกเหนือจากนี้นะคะ คุณครูก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆทุกคนจะตั้งใจ ทำแบบ กิจกรรมท้ายบทนะคะแล้วชั่วโมงหน้านะคะเราก็จะมาต่อในเรื่องของสินค้าและบริการที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ